วิธีการทอดหมูนะครับ เราควรมีตะแกรงรองด้านล่างเสมอนะครับกันไม่ให้หนังติดกระทะ ใบเตยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นและก็ทำให้น้ำมันไม่ดำไวนะครับ นี่เราเทน้ำมันลงไปแค่พอท่วมตะแกรงนิดหน่อยนะครับเอาหมูลงไปได้เลยนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแก๊สนะครับ เอาหมูลงไปได้เลยนะครับเอาหมูลงไปเรียงให้เต็มเลยนะครับเราเอาหมูลงไปเรียงให้เต็มแบบนี้เลยนะครับ เราจะทอดอยู่ที่10นาทีถึง20นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะจับเวลาหลังจากน้ำมันเดือดนะครับ หลังจากที่น้ำมันเริ่มเดือดขึ้นมามีฟองแบบนี้นะครับเราเริ่มจับเวลาได้เลยนะครับ10ถึง20นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป10นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพลิกดูนะครับ อันนี้ได้ที่แล้วนะครับ ได้ที่แล้วก็ข้อควรสังเกตนะครับมันจะขึ้น เป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้เลยนะครับตอนนี้โอเคแล้วนะครับ แล้วเราก็นำขึ้นไปพักไว้ให้เย็นนะครับ เตรียมทอดรอบต่อไป อันนี้คือที่เราทอดรอบแรกไว้นะครับจะขึ้นพองแบบนี้เลยแล้วเรานำมาผึ่งพัดลมให้เย็นสัก10นาทีนะครับเดี๋ยวลงไปทอดรอบสอง การทอดรอบสองเราจะใช้ไฟ กลางค่อนไปทางไฟแรงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีการเช็คนะครับตัดเศษหมูมานิดนึงนะครับปล่อยลงไปเลยครับถ้ามันพอง ขึ้นมาอย่างนี้นะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะครับให้ เรานำหมูด้านหนังลงไปทอดได้เลยนะครับ ด้านหนังเราจะทอดอยู่ที่4นาทีถึง5นาทีนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าน้ำมันได้ที่แล้วจะมีควันลอยขึ้นมาเล็กๆนะครับให้สังเกตดีๆนะครับ นี้เราก็เอาหมูลงไปวางให้เต็มเลยนะครับ ตอนนี้ผ่านไป5นาทีแล้วนะครับ5นาทีเดี๋ยวเรามาพลิกกลับด้านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทอด ด้านเนื้ออีก3นาทีถึง5นาทีนะครับถ้าหนาๆก็4นาที5นาทีนะครับบางๆก็3นาที2นาทีเอาขึ้นได้เลยนะครับ วันนี้เราจะทอด เป็น2แบบนะครับแล้วก็ ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ จะมีแบบหนากับแบบบางนะครับ ตอนนี้เราทอดด้านเนื้อมา2นาทีแล้วนะครับแบบแบนๆเอาขึ้นได้เลยนะครับ แล้ว ตัวบางๆนี่ก็สัก4นาทีเอาตัวแบนๆขึ้นก่อน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับ ดูตอนหั่น ที่ร้านจะมีเป็น2ตัวนะครับ แบบบางๆสำหรับใช้ในร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารส่วนใหญ่ชอบแบบบางๆนี่นะครับ แบบบางๆนี่อันนี้คือทำส่งร้านขายเป็นขีดนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานนิดนึงนะครับ ก็จะ มีความหนาพอดี เดี๋ยวมาดูว่าด้านในกรอบนอกนุ่มในเลย พี่หั่นชิ้นนี้
ชิ้นเดียว
หั่นมาเลย
ร้อนนะ
พลิกอันนี้ดูหน่อย นี่นะครับกรอบนอกนุ่มในเลยนะครับ
อยากได้
โอเคครับ
อันเนี้ย